ดกคักดกแน่ มื้อนี้เฮามาเบิ่งต้นมักสีดา พุ้นน่ะ พุ้นแหมค่ะ กิ่งมันแหม ดกคักบ่ค่ะ เบิ่งแหน่ ดกดกพุ้นน่ะ มีแต่หน่วยเอาโลดพุ้นน่ะ โอ้ย ดกแฮงค่ะ ฝรั่งไส้แดงหงจ้วนสือ อันนี้นี่บ่ได้มาห่อค่ะ บ่ได้มาห่อจนว่าหน่วยมันเหลี่ยม หน่วยมันเหลี่ยม หน่วย กำลังพอกินส้มนี่แหละค่ะ เห็นบ่ ถ้าเฮาปล่อยให้มันดกค่ะ มันก็จะหน่วยน้อยจังซี่ค่ะ ที่จริงมันก็สิเป็นพันธุ์ไส้แดงลูกใหญ่นะคะ ลูกใหญ่ พอแต่มันดกมันก็เลยกลายเป็นหมากองุ่นเลยค่ะ ตอนนี้ มันเหลี่ยมกำลังพอกินส้ม นี่ลักษณะหน่วยมันค่ะ เม็ดนิดเดียว หงจ้วนสือค่ะ ดกมากเลยค่ะ ถ้าเสียดายหน่วยมัน มันก็สิกลายเป็นหมากองุ่นจังซี่จ้า ต้องตัดถิ่มจ้า ต้องตัดถิ่ม ดกแฮงค่ะ เป็นหมากองุ่นเลยค่ะ เป็นพวงเลยค่ะ